โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม Dragon Ball เช่นเคยนะครับผม เรามาลุยกันต่อสำหรับ part ที่แล้วที่ เราจัดการเซลล์ ใช่ไหมใช่แหละ <laughs> โอเค เรามาต่อจาก part ของเซลล์นะครับผม เซลล์ได้ตายไปและ หลายปีต่อมาโกฮังได้ไปเรียนที่โรงเรียนแบบ high school มา มัธยมปลาย ก็ดูเหมือนจะ มีศึกชิงเจ้ายุทธภพใหม่ของโลกนะ ก็เลย วีเดลกับโกเทนเนี่ยก็โกเทนเนี่ยเป็นน้องน้องของโกฮังนะ ประมาณนั้นนะ ก็เลยมาฝึกนะ เพื่อที่จะไปแบบลงเจ้ายุทธภพนะ ประมาณนั้นนะ มันคืออะไรวะ บลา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  มาฝึกกับโกฮังนะผม ส่วนโกเทนนี่เป็นลูกของโงกุนนะ ที่แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ตั้งแต่เด็กนะ จะแปลงเก่งกว่าพี่ชายด้วยทั้ง ธรรมดาครับ ลูกครึ่งชาวไซย่าน่ะมัน จะเก่งกว่าชาวไซย่าแท้ประมาณนั้นนะผม เพราะว่าอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน หล่อหล่อหล่อบลาบลาบลา ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็แค่เล่นไป อย่าผมลืมบอก ส่วนวีเดลเนี่ยเป็นลูกของซาตานนะ หมาย ถึงซาตานอ่ะเข้าใจไหม มิสเตอร์ซาตานนะที่ตอนสุดท้ายโผล่มาเข้าใจใช่ไหมทุกคน ที่ตอนสุดท้ายเขาโผล่มาหลังที่เราจัดการเซลล์เสร็จอะ ประมาณนั้นนะผมเป็นลูกสาวนะ ป่าเรียบร้อย นางเอนะจ๊ะ ส่วนทั้งนี่ก็คือ ผมเคยบอกไปแล้ว อันนี้คือทั้งเด็กนะทุกคน ทั้งเด็กก็ เป็นลูกของเบจิต้ากับบูมาในจักรวาลหลักนะ ซึ่งทั้งเนี่ยเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ตั้งแต่เด็กนะผม เหมือนโกเทนเลยนะ แต่ทั้งนี่จะแก่กว่านิดหน่อยนะ เยอะเยอะ เยอะ ส่วน part จอมันบูเนี่ยเป็น part สุดท้ายของดราก้อนบอลแล้วนะ แล้วก็จะมี part พิเศษด้วยนะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะมี quest นะ quest แบบ quest พิเศษประมาณนั้นนะ ผม cast ไม่รู้ว่า cast หรือเปล่านะ แต่ถ้ามีเวลาก็จะ cast นะ เพราะใกล้เปิดเทอมแล้วด้วยนะผม ไม่รู้ว่าเปิดเทอมผมจะทำคลิปหรือเปล่านะ ถ้าผมไม่ทำคลิปเลย ก็รู้กันนะว่าผมติดเรียนอยู่นะจ๊ะ ซูเปอร์ไซย่าเนี่ยประมาณนี้เป็นซูเปอร์ไซย่าได้ตั้งแต่เด็ก โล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  เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เออขอโทษ part ที่แล้วด้วยนะ part ที่แล้วเนี่ยคำหยาบแบบ เต็ม speed เลยนะทุกคนคือผมไม่เป็นคนพูดหยาบเขาขนาดนั้นนะ แต่แบบ มันรุมอะอะไรอะ หัวร้อนนะทุกคน ว่าขอโทษด้วยแล้วกันนะพยายามจะไม่พูดคำหยาบแล้วเยอะแล้วกันเพราะว่า YouTube นะมีกฎ โอเคเสร็จ แรงสี่ฮะอะไรวะ ว้า บ้าจริงพ่อเก่งมากเลย โงกุนะหลังจากที่เขาตายนะฮะเสียสละตัวเองไปพร้อมกับระเบิดเซลล์นะ ก็เลยเอ้ยเขากลับมา โลกปกติได้เพราะว่าแม่มดนะ แต่ได้แค่1วันเท่านั้นประมาณนั้นนะ โอเคเราได้เล่นเป็นทางนะ เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวใจเย็นดิโกเทน อะไรกันนี่ โอ้โหทุกคนแกล้งอยู่นะ ผมไม่ชอบตัวเด็กเพราะว่ามัน ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่มันรู้สึกว่าตียากมากเลย ดูดิ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะตัวทุกคนแต่ผมคิดอย่างนี้จริงๆว่าตัวเด็กมันไม่เต็มอ่ะเข้าใจไหม เหมือน hitbox เราย่อส่วนไปด้วย เนี่ย เฮ้ยเวน เรียบร้อยเลย ท่าในตำนาน ดูเหมือนไร้ประโยชน์แต่ไม่แรง เยอะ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  เอานี่ไปกินโกเทน โอ้ไม่นะเดี๋ยว จะไม่แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วกันนะ เยอะ ส่วนโกฮังภาคนี้เขาโตเป็นผู้ใหญ่นะอยู่ ประมาณม.5 มั้ง เอ๊ะม.5 หรือม.4 จำไม่ได้นะทุกคน ว่า แบบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เลยแบบฝึกน้อยลงนะไปเรียนแทนก็เลยกาก โกฮังเนี่ยมันเท่มากเลยตอนโตแต่ไม่กาก โอ้สุดยอด ไม่น่าเลย เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะส่วนเปิดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ นายเล่นแรงไปหรือเปล่าโกเทน โอ้โหแม่งเลย ทุกคนไม่ไหวแล้วนะ สุดจะทนคนอย่างทั้งเยอะเยอะเยอะเอาไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เอ้ย มันเก่งจังวะ อย่า เจ้า ส่วนภาคนี้นะตัวร้ายหลักก็คือ จอมันบูเอ้ยมันจะมีสอง part ใหญ่ๆคือ part ของบูอ้วนกับบูผอมเอ๊ะ ประมาณนั้นประมาณ คือจะเรียกว่าบูผอมหมดก็ไม่ได้เพราะว่ามัน มีบูผอมบูล่ำแล้วก็บูเด็ก พวกนี้ก็ปล่อยจังเลย มันเก่งจังวะทุกคน ผมเพิ่มไปปรับอะไรปะเนี่ยทำไมมันเก่งจัง ดูดิแม่งหลบได้ไง เฮ้ย บ้าเลย ทำไมมันเก่งจังวะ เก่งจังวะ ชิบหาย <laughs> เวรละ
Didn't we say no turning Super Saiyan? It just happened.
เยอะๆ ไม่อยากเสียโซเซียนก็ ต้องประมาณนี้แหละทุกคน เสียจนได้บัตโท เอานี่ไปกิน โกเทนรับไปซะ เจ้า จะไม่ยอม ไม่ยอมแล้วนะ ถ้าไม่ตาย freeze you ถ้าอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ ตีธรรมดาก็ได้มันตีไม่โดนเหรอโกเทน ฮะโกเทน โกเทน บ้าเอ้ยแรงสี่เลยให้ตายเถอะ ไม่ให้ลูกชายของเบจิต้ามันควรชนะนะผม โอเคสำหรับ part นี้เปิดภาคจอมันบูอย่างเป็นทางการนะผม โอเค part นี้ก็บ๊ายบาย